สวัสดีค่ะแซ่บนัวครัวหญิงนุชวันนี้จะพามาทำเมนู เขียดน้อยนะคะเมื่อวานนี้ไปงานสงกรานต์ที่วัดไทยมา เห็นเพิ่นขายเขียดที่มันตากแห้งนะเขียดน้อยเขียดขาค้ำเขียดบักแอบ้านเฮาเนาะ แล้วแต่ที่ไหนจะเรียกนะคะ ซื้อมา2ห่อนะคะแล้วก็อย่างนี้ก็ว่าสีเฮ็ดอันซั่วเขียดว่าซั่นเคยเห็นบ่ซั่วเขียดนะคะทุกคน เขียดแห้งคือเสียไปซั่วได้นะคะคือเสียไปอ้อมเลยนะคะทีนี้ก็เอามาแช่น้ำนะคะนี่ไง เอามาแช่น้ำนะคะให้มันคืนนะคะให้มันเป็นแบบ นิ่มๆนะคะแช่น้ำประมาณสัก2 ชั่วโมงนะเพราะว่ามันแห้งแห้งนะคะแห้งจนกรอบนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นอีนุชก็เลยเสียมาแช่น้ำซะก่อนนะคะ ตอนนี้ก็ <laughs> มันสภาพดู สภาพเขียดนะคะ นี่นะคะอยู่เมืองนอกเมืองนาก็ได้กินเนาะเพราะว่าพี่เพื่อนกลับบ้านนะคะเพื่อนเลยเอามานะคะ เดี๋ยวยินุชจะไปตำเครื่องก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะไปทำแกงอ่อมหรือว่าซั่วเขียดน้อยนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ตำเครื่องเรียบร้อยแล้วเนาะไม่ต้องตำให้มันแหลกแห้งนะคะ ตำหยาบๆนะคะ พี่นุชชอบหยาบๆเนาะ ตอนนี้เราก็เอามาตั้งไฟแล้วนะคะ ตั้งไฟเรียบร้อย ให้มันเดือดก่อนเนาะค่อยจึงเอา เขียดของเรามาใส่นะคะ ครัวข่อยกับบ้านได้เฮ็ดความสะอาดนะคะมันเฮ็ดกับข้าวหลายอย่างมากเลยนะคะเลยหกจักหน่อยนะคะ เฮ็ดเมนูนี้แล้วก่อนค่อยสิทำความสะอาดเนาะ นี่ก็คือเขียดของ เฮานะคะที่นุชแช่น้ำไว้นะคะ แช่น้ำไว้แล้วประมาณ 1-2 ชั่วโมงนะคะทุกคน แล้วก็มา มันก็จะมีเศษหญ้าเศษอีหยังเก็บออกนะคะ นี่นะคะได้หลายเด้อ ได้เยอะอยู่นะคะทุกคน5 ปอนด์นะคะ แต่มันแห้งมันก็ นิดเดียวเองนะคะถือว่าได้เยอะ ในถ้วยบอกไว้อีกกันว่าเอาไว้ให้นุช เขียดนะว่าในบริเอามาหลาย เอามา2ห่อนะคะนี่นะคะ เขียดน้อยนะคะเขียดน้อยแช่น้ำแล้วจากที่ตากแห้งๆกรอบๆนะคะ มันก็จะขึ้นนะ ขึ้นฉีก น้ำมันจะเดือดแล้วเดี๋ยวเปิดอันนี้อย่างน้อยก่อนนะคะ เปิดที่ดูดอากาศนะคะดูดกิน เดือดเรียบร้อยแล้วเอาน้ำใส่นิดหน่อย เดี๋ยว เอาน้ำใส่ก่อน เพราะว่ายังจะมักซดน้ำนะ ซดน้ำ เสร็จแล้วค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้านัวๆนะคะ ตอนนี้นะคะหม้อของเราก็เดือดแล้วนะคะ ตำหอมแดง พริกนะคะ พริกหอมแดงแล้วก็หัวตะไคร้นะคะ ผู้ใดมักใส่กระเทียมก็ใส่เพิ่มความหอมเนาะ หนูก็ใส่ทุกอย่างนะคะ ใบบักกูดก็ใส่นะคะ ใส่เท่าที่เฮามีนะคะ ที่หาได้เนาะ ชิมดู นัวนัว เขียดของเฮานะคะ เทใส่เลยมันเดือดแล้ว เทใส่เลยนะคะ คนนะคะ คนให้มันเข้ากันเนาะ พี่น้องเอ้ยหอม หอมมากนะคะ เขียดอีโมใหญ่ก็มีตัวหนึ่งติดมา เขียดขาค้ำเขียดบักแอนะคะ นี่เป็นลักษณะนี่นะคะ ปาด แซ่บนัวครัวหญิงนุช อ่อมเขียดน้อยมื้อนี้นะคะ ทุกคนที่ประเทศอังกฤษนะคะ มาเด้อนะคะ เพื่ออยากกินข้าวเหนียวของเฮากับพร้อมนะคะ ข้าวเหนียวพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวมันเดือดอีกจักหน่อยก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะ อ่อมเขียดน้อยของเฮาก็ สุกอร่อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมรับประทานนะคะ แซ่บๆนะคะ มาก ปิดแก๊สนะคะ เทใส่ถ้วย เอาคือบ่ปิดแก๊สนะ โอ้ย แก๊สบ่ปิดนะ เท นี่เลยนะคะ ค่อยๆเท เสียงดังๆนี่เสียงเครื่องดูดอากาศนะคะ ดูดฝุ่น ดูดข้างบนนี้นะคะ นี่เลย ได้แซ่บป่ะพี่น้อง ฮ้อนๆนะคะ ข้าวเหนียวมาจ้ำมานี่ แกงอ่อมเขียดน้อยนะคะ ลุย